พระเวสสันดรพร้อมด้วยพระนางมัทรี ชาลีและกัณหา ได้ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังป่าเขาคีรีวงกต โดยผ่านมาทางเมืองเจตรัฐ กษัตริย์เจตราชทรงทราบเรื่องการเนรเทศของพระเวสสันดร ก็เลยออกมาต้อนรับอย่างดี และทูลเชิญพระเวสสันดรให้ครองเมืองเจตรัฐเพื่อหลีกเลี่ยงความลำบากในป่า แต่พระเวสสันดรขอไปบำเพ็ญเพียรในป่าตามที่ตั้งใจไว้ กษัตริย์เจตราชก็เลยทรงเคารพความปรารถนานั้น แล้วก็สั่งให้พรานเจตบุตร เป็นพรานผู้เก่งกล้าคอยอารักขาพระเวสสันดรและครอบครัวในป่า พร้อมทั้งถวายเสบียงน้ำผึ้งและเนื้อเพื่อบำรุง เมื่อเดินทางถึงเขาคีรีวงกต พระนางมัทรี ชาลีและกัณหา ก็รู้สึกเหนื่อยล้าอย่างมาก เสด็จสะอื้นไห้เพราะความลำบาก พระเวสสันดรก็เลยเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นชุดของนักบวช เพื่อบำเพ็ญพรตอย่างเต็มที่ พระนางมัทรีก็ทรงตัด